สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นหมี่เหลือง รวมเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลือดนะคะ ทุกคน เรามาปรุงกันเลยนะคะ จะใส่เป็นน้ำตาลเหล่าฮั่งก๊วยนะคะ ต้อมชอบกินหวานนะคะทุกคน 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อน ช้อนเล็กนะทุกคน แล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชู 1 ช้อนนะคะทุกคน แล้วก็ 2 ช้อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพริกป่น พริกป่นคั่วเองนะคะ พริกป่นก็จะใส่เป็น 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ 2 ช้อน นี่ทุกคน ต่อด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่ไป 1 ช้อนนะคะทุกคน เรามาคนกันเลย โคเรโคเรกันเลยเด้อ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซื้อที่สี่แยกไฟแดงนะคะ ท่าวังพร้าวแม่ขานเนาะ สี่แยกไฟแดงบ้านเฮา ก๋วยเตี๋ยวแม่หลวงแดง เส้นหมี่เหลือง ได้นักขนาดทุกคน ต้อมสั่งมาสองถุง เยอะมาก จะกินหมดไหมเนาะ ชิมก่อนเด้อ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงทุกคน แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกหน่อย ต้อมชอบกินหวานนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลเหล่าฮั่งก๊วยนะคะทุกคน ไม่ได้กินน้ำตาลทรายแล้ว จะรสชาติอร่อยกว่าน้ำตาลหญ้าหวานนะ ต้อมว่า แล้วก็ต้อมชอบกินเปรี้ยว น้ำส้มสายชูลงไป จวดๆ เส้นหมี่เหลือง สองถุง แบบจุกๆ เลยทุกคน แล้วก็ประทีปต้มเลือดไก่ให้ นี่ทุกคน ต้มเลือดไก่ให้แบบนี้ รวมเนื้อ อุ๊ย เปรี้ยวหวานถูกใจ นี่ทุกคน คำแรกแหกหมาน เหมาะ เนื้อเปื่อย เอ็นกรึบๆ เลยนะทุกคน แบบเนี้ยอร่อย อร่อยมาก โอ้ กรึบๆ มากเลยอะ หิวข้าวมากทุกคน ยังอุ่นๆ นิดๆ นะคะ อันเนี้ย ลูกชิ้น อีกคำจะอิ่มแล้วค่ะทุกคน รสชาติจัดจ้านมาก อันนี้เอาไว้กินรอบดึกอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าต้อมปรุงแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน ไม่มีใครกินรสชาติต้อมได้นะคะทุกคน ประทีปจะกินเผ็ดเค็ม แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆ ไม่กินหวานนะคะ แล้วก็แม่ก็ไม่ชอบกินเผ็ด วันนี้นะคะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย